เป็นเรื่อง
ขอดูจัง อยากกินชิ้นก้อน เป็นของมีค่า ผมโตผมยาก มีมากนะนะ สามดา
เด็กชาวเขาเหล่านี้มาเรียนอยู่ที่โรงเรียนชาวไทยภูเขา นพคสามสิบสอง ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยแนวคิดฝ่ายความมั่นคงที่ว่าสร้างโรงเรียนสอนเด็กให้เป็นคนดีในวันนี้ ดีกว่าสร้างคุกรอขังเขาในวันหน้า เด็กๆกลุ่มนี้มาจาก หกชนเผ่าแห่งดงดอย ม้ง มูเซอร์ ลีซอ อาคา กะเหรี่ยง ไทยใหญ่แตกต่างทั้งภาษา ความเชื่อ วิถีชีวิต วัฒนธรรม และมีความเสี่ยงที่จะเดินผิดทาง ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สิ่งผิดกฎหมาย โรงเรียนนี้ให้โอกาสน้องๆ ได้พบชีวิตใหม่ สอนตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถึงป หก มาแล้ว สิบสาม ปี ทุกคนอยู่ที่นี่ตลอดทั้งเทอม กินฟรี เรียนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ที่แปลกแตกต่างจากโรงเรียนอื่น นั่นคือวินัยต้องเนียบ สอนแบบทหาร เป็นคนดี มีอาชีพสุจริต นอนก็ต้องนอนพร้อมกันทั้งโรงเรียน รองเท้า เสื้อผ้า วางเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่วนการเคารพธงชาติ ทั้งเช้าและเย็น มีความสำคัญ ทุกคนต้องพร้อมเพรียง แข็งแรง แบบฉบับของทหาร
เป็นประชารัฐ
หากชั้นไหนวินัยไม่ดีก็ต้องโดนฝึกโดนซ่อมแบบนี้ ส่วนหลักสูตรการเรียนเหมือนเด็กทั่วไป แต่ที่เข้มครูจะสอนวิชาชีวิต เป็นคนดี มีคุณธรรม และมีกิจกรรมให้เด็กได้ฝึก ทั้งเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ดนตรี ตีกลองสะบัดชัย ที่ลีลาไม่เบาเลยทีเดียว ใครชอบฟุตบอล ซ้อมเต็มที่ พี่ทหารเป็นกุนซือ เด็กดอยมีฝัน แต่ที่เน้นย้ำนั่นคือ ก่อนจะนอนทุกคืน ต้องสวดมนต์ เป็นมงคลชีวิต รู้สำนึกบุญคุณแผ่นดินไทย รักชาติ ศาสตร์กษัตริย์ และประชาชน เจ้าพระยาท่าพระจันทร์ รายงาน